สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันแล้วครับ วันตอนเย็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม วันนี้เราก็ จะได้มาฉีดยากัน เพลี้ยแมลงปีกแข็งที่มันมากัดกินยอดใบของเราครับ วันนี้เราก็จะได้มาฉีดพ่นครั้งที่สองครับ หลังจากที่เราฉีดไป แล้วหนึ่งครั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้ครบครบเจ็ดวันแล้วครับ ซึ่งผมปลูกทุเรียนมาสิบเอ็ดเดือนแล้ว ผมก็อย่างว่าผมผม เพิ่งจะมาฉีดสองครั้ง สำหรับไอตัว ไอ ยา กันแมลงกัดกินใบของเราแมลงแมลงปีกแข็งนั่นแหละครับ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นแมลงชนิดไหน ตัวอะไรยังไง คือเราก็ต้องป้องกันมันไว้ก่อนครับ ก็ตัวนี้ก็หลังจากที่เราฉีดพ่นเชื้อราสีน้ำตาล ฉีดพ่น ตัวอะมิโน ฉีด พ่น ป้องกันเพลี้ยไฟไว้แล้วใบออกมา กลาง กลางดีสวยงามสมบูรณ์มากครับ อันนี้ก็รอใบใบใบแก่เขียวเข้มเพื่อจะรอแตกยอดใหม่ แล้วเราก็มาดูกันอีกอีกทีอีกครั้งหนึ่งว่า มันจะมีเพลี้ยไฟลงไหมจะมีหนอนกัดกินใบไหมอะไรไหมครับผม ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็ก็จะครบหนึ่งปีแล้วครับ วันที่หกเดือนหน้าก็จะครบหนึ่งปีแล้วครับผมครับ เราไปพ่นกันเลยครับ นี่ครับ พ่นไปรอบๆรอบๆต้นเลยครับ พ่นไปรอบๆรอบๆแบบนี้แล้วครับ นี่ครับทำการพ่นไปรอบๆแล้วครับ นี่ครับหลังจากที่ผมฉีดไอตัวเชื้อรา เชื้อราจุดสีน้ำตาลไป มันก็ยังไม่มีเกิดขึ้นใบ ดีใบกลางสมบูรณ์ดีเต็มที่ที่ใบที่ออกมาใหม่ ก็โอเคฉีดพ่นลำต้นใต้ทรงพุ่มไปด้วยครับ ใต้ทรงพุ่มไปด้วย ผมฉีดทุกครั้งผมก็จะ บอกหรือจะแนะนำใต้ รอบทรงพุ่มแล้วก็ ใต้ทรงพุ่มเผื่อมาลงแมลงแล้วก็จะไปซุกซ่อนอยู่ใต้ใบครับ ฉีดพ่นไปเลยครับฉีดพ่นไปทั่วๆแล้วก็ใต้โคนไปเลยครับ ใต้โคนไปเลย นี่ครับที่มันมากัดกินใบของเราแล้วก็พ่นป้องกันมันไว้นะครับ ซึ่งหลังจากอาทิตย์ที่แล้วผมพ่นไปครั้งนึงครับ ไอตัวกัน แมลงปีกแข็งแมลงกินใบที่มันชอบมาตอนกลางคืนไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนมืดตอนไหนมืดหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีสี่ตีห้าไม่รู้ว่ามันมาตอนไหนครับ เราก็พ่นมันไปเลยพ่นดักมันไปเลยตอนเย็นๆนี่แหละครับตีสองตีสามก็ไม่รู้แล้วครับเราก็พ่นตอน ตอนเย็นนี่แหละครับพ่นดักมันไปเลย แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องไป พะวงหน้าพะวงหลังกับมันว่ามันจะแอบมากินใบตอนไหน เราก็พ่นดักมันไปตอนเย็นนี่แหละครับดีที่สุด ซึ่งไอยาตัวนี้ก็จะพ่นเช้าหรือพ่นเย็น ก็ได้ครับมัน ไม่ใช่ปัญหานะครับ ถ้าใครว่างๆก็พ่นตอนเย็นใครไม่ว่างก็พ่นตอนเช้าพ่นได้ครับพ่นได้เลย ครับผม อันนี้ใบเขียวใบเขียว ดก กลางสมบูรณ์ใบแผ่ ดีมากขยายใบขยายใหญ่แผ่ดีมากครับ โอเคครับ นี่ครับพ่นไปแล้วไม่มี ไม่มีไอตัวแมลงกินใบมาให้เห็นเลยครับแล้วก็เชื้อราจุดสีน้ำตาลก็ไม่มี ใบเขียวสมบูรณ์อันนี้มันเป็นใบกึ่งอ่อนกึ่งแก่ใบใบประหลาดใบใบประหลาดอะไรครับที่ว่า ตัวแมลงมันชอบมากิน นี่ครับ สวยงามมากครับ พ่นไปเลยครับ อันนี้ก็กำลังแตกยอดอ่อนด้วยครับ แตกยอดอ่อนมาใหม่อีกแล้ว แตกยอดอ่อนมาใหม่ ยอดเก่าก็กำลัง แผ่กลางขยาย พ่นไปรอบๆ แล้วก็ใต้ทรงพุ่มนะครับ รอบๆใต้ทรงพุ่ม นี่ครับต้นนี้ก็มีกินน้อยมากเราก็พ่นป้องกันมันไป ให้มันไปดูแลทั้งระบบของมันเลยครับ พ่นใต้โคนไปด้วยครับ พ่นใต้โคนไป ใบสวยสมบูรณ์มากครับ นี่ครับอันนี้ต้นหนึ่งอันนี้ก็ ใบ ยอดอ่อนเริ่มมาแล้วครับตัวนี้พวงมณี นี่ครับพวงมณี สวยงามมากครับ ไม่มีพวกเชื้อราพวกแมลงมารบกวน นี่ครับตัวนี้ก็ ใบกลางแล้วครับ ใบกลางแล้วไอ้ที่แตกยอดอ่อนก็แตกไปไอ้ที่กลางมาก็กลางไป เดี๋ยวเย็นนี้เราก็พ่น ไอ้นี่เลยครับพ่นยากันแมลงปีกแข็งไปเลยแล้วก็ พ่นมาแล้วซึ่งมันก็ออกมาดีมากครับสมบูรณ์ดีมาก นี่ครับสวย สวยงาม เหมือนดังที่เออใจเราหวังไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ ดูกันติดตามดูกันอีกทีนึงหลังจากที่ มันแตกยอดออกมาต้นนี้ก็แปดเดือนครับทุเรียนผมแปดเดือนก็มีอยู่หลายต้นอยู่ สิบเอ็ดเดือนก็มีอยู่ หลายต้นอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าผมปลูกไปพร้อมกัน ปลูกลองปลูกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยที่แรกก็จะปลูกพร้อมกันมัน เฮ้ยมันเหลือตรงนู้นน่าจะปลูกได้นิดน่าจะปลูกได้หน่อยผมก็เลยซื้อมาปลูกปลูกไปเรื่อยๆครับ นี่ครับต้นที่ เขาเรียกว่านี่แหละครับกิ่งพันธุ์ไม่สมบูรณ์ครับกิ่งพันธุ์ไม่สมบูรณ์ลักษณะต้นจะเป็นแบบนี้เลยครับ กิ่งพันธุ์มันไม่ดี เลี้ยวตั้งแต่ปลาย ปลายยันโคนต้นเลยครับเนี่ยครับนี่ครับกิ่งพันธุ์มันไม่ดีผมก็เอาไว้ดูเอาไว้ศึกษา เอาไว้ดูเอาไว้ศึกษาเผื่อพี่น้องมา ดูไว้ไว้ดูไว้ศึกษาโอ้จะได้รู้ว่าโอ้ไอ้นี่ต้นมันไม่สมบูรณ์ครับมันมันเลี้ยว ใบเล็กใบไม่แผ่ใบไม่ขยายใบไม่อะไรเลยครับ ผมก็ปลูกเสริมใหม่แล้ว ปลูกเสริมใหม่แล้วก็ออกมาดีมากสมบูรณ์ดีมาก นี่ครับ นี่ยอดอ่อนเริ่มมาแล้วครับยอดอ่อนเริ่มมาแล้ว พ่นป้องกันไว้เลย ป้องกันมาทั้งระบบไปแล้วครับ พ่นยอดพ่นใบพ่นลงดุงลงดินพ่นลงพื้นไปแล้วครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube เพชรพาแนล channel ด้วยนะครับหรือทางเพจเพชรพาแนล หรือทาง Facebook วีออสเจริญสุข ก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆพี่น้องดูกันไปครับว่ามัน อาจจะมีประโยชน์อาจจะเป็นผลดีกับพี่น้องบางคนบางท่านหรือหลายๆคนหลายๆท่านที่เพิ่งจะ หัดปลูกทุเรียนใหม่เพิ่งมา ไม่รู้จะดูแลอะไรยังไงก่อนนี่นะครับดูแลไปพร้อมกับผมไปเลยครับ โอ้ผมก็เพิ่งหัดปลูกหัดทำเหมือนกันครับ ไป ต้นนี้ครับแปดเดือนแล้วครับ เข้าเดือนที่แปดแล้วครับ เดือนที่แปดแล้วก็ นี่เข้าเดือนที่แปดแล้วก็ สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนได้ครับตัวต้นนี้ ทรงดีมากครับ ผมเอามาปลูกแทนต้นนี้ ทั่วระบบรากมันไม่ดี แตกกิ่งแตกก้านมาตัดขึ่งมาเลยครับตัวนี้ผมตัดขึ่งมาเลย แล้วก็เอาตัวนี้มาปลูกแทน นี่ครับสวยงามดีมากดีมากครับ ซึ่งที่ผมคลิปที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วที่ผมฉีดไอตัวแมลงปีกแข็งกินใบที่ว่า ให้พี่น้องสังเกตดูไอ้ต้นข้างห้องน้ำเนี่ยครับ ต้นข้างห้องน้ำสีฟ้าเหลืองเนี่ยโอเคครับ สวยงามมากครับ ดีครับแล้วก็แตกยอดมาใหม่ ดีใบดาบสมบูรณ์ดีมาก ใบดาบยาวดีสมบูรณ์ดีมากครับ นี่ครับแล้วนี่อีกหนึ่งต้นครับ ตัวนี้ก็สิบเอ็ดเดือนแล้วครับโตหน่อยโตกว่าเขาเพื่อนเลยครับสิบเอ็ดเดือน พ่นไปครับพ่นรอบๆทรงพุ่ม รอบๆทรงพุ่มไปพ่นไปรอบๆแล้วครับ พ่นไปรอบๆแล้วครับ ซึ่งตัวนี้ที่ว่าผมบอกว่ามันเป็น พวกลาจุดสีน้ำตาลมัน มันลงเยอะมันลงเยอะกว่าเขาแล้วตัวนี้ใบยอดอ่อนมันมาใหม่แตกยอดอ่อนมาใหม่ซึ่งก็ เริ่มดีขึ้นแล้วครับ นี่ครับใบ ที่แตกออกมาใหม่ครับนี่ครับ ใบที่แตกออกใหม่ใบดาบ ยาวดีสมบูรณ์มากครับ นี่ครับใบใบใบที่แตกออกมาใหม่ทดแทนใบที่ว่าเป็นเชื้อราจุดสีน้ำตาล ออกมาดีมากครับเดี๋ยวก็เราก็รอรอดูกันไปเรื่อยๆครับ รอดูกันไปครับ นี่ครับ สวย ดีมากครับยิ่ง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 เป็นปลายยอดยิ่ง ยิ่งเป็นพวกมลงแมลงมันมากินใบซึ่งตอนนั้นผมไม่ยังไม่ได้พ่นฉีดตัวนี้ไป พอพ่นฉีดตัวนี้ไปแล้ว ใบมันกลางออกมาทีหลัง นี่ครับใบมันกลางออกมาทีหลังดีมากครับ สวยเลยครับนี่ครับ สวยแล้วครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าเรา เราแก้ไขปัญหาเรื่องไอ้ เชื้อราจุดสีน้ำตาลกันก็ได้ดีมาในระดับหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็มารอใบชุดนี้ ใบเดี๋ยวเรามารอใบชุดนี้ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเชื้อราสีน้ำตาลอีกไหม ซึ่งถ้าดูในลักษณะนี้ครับในลักษณะนี้ มันก็น่าจะเข้า มันมันก็น่าจะไม่มีเรื่องไอ้ราจุดสีน้ำตาลนะครับถ้ามีเรื่องราจุดสีน้ำตาลมามันก็จะเป็น จุดแล้วก็ใบมันจะหงิกงอตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ใบเล็กๆเลยครับ นี่ครับ ออกมาก็โอเคครับ ใบใหม่ออกมานี่ครับซึ่งมันเป็นถ้ามันเป็นเชื้อราจุดสีน้ำตาลใบมันจะเป็นตั้งแต่ใบเล็กๆแล้วมันก็จะเป็นในลักษณะนี้ แล้วพวกมะลงแมลงก็มาด้วยครับ ตัวนี้เลยคือเป็น แหล่งความรู้ให้ผมไปเลยเพราะว่าผมก็จะต้องเออใช้ยาอะไรฉีดพ่นแบบไหนอะไรยังไง ก็ก็ไปปรึกษาร้านเขาเขาก็อ๋อมันแบบนี้เป็นแบบนี้นี่ผมก็เลยซื้อยา ตัวนี้มาครับนี่ครับต้นนี้สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือนซึ่งต้นต้นโตมาก เกือบสามเมตรนะครับต้นนี้ครับ สองเมตรกว่า สองเมตรห้าสิบหกสิบเกือบสามเมตรครับ ตรงดีมากครับเดี๋ยวเหลือตัดแต่งกิ่งอะไรก็ จะสวยมากกว่านี้ครับ ซึ่งใบใหม่ออกมาดีมาก ใบที่เป็นใบใหม่ใบลาจุดสีน้ำตาลไม่มี สวยครับ นี่ครับ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube เพชรพาแนว channel ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้พี่น้องชาวสวนทุเรียนเล็กได้ดูได้ศึกษาหาเป็นความรู้กันไป หรือแลกเปลี่ยนเป็นความรู้กันไปครับ ซึ่งผมก็หัด หัดทำเหมือนกันครับ ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันไปครับกรณีศึกษากันไปครับว่าผม ทำถูกต้องไหมอะไรยังไงก็ฝากคอมเมนต์ ใต้คลิปมาเลยครับ ดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีกันไปเลยครับ เอากันแบบตรงๆเลยครับพี่น้องครับ เราไม่ต้องไปอ้อมค้อมอะไรกัน เรา ทำสวนเหมือนกัน สวนเล็กสวนใหญ่จะปลูกมากปลูกน้อยก็โอเคครับ คอมเมนต์มาปรึกษากันได้ ถ้าได้ผมก็จะตอบ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะไปหาคำตอบมาให้ครับ นี่แหละครับ แนวผมสไตล์ผมครับ ไอ เราไปตอบในสิ่งที่ไม่รู้มันก็ไม่ใช่ครับ สำหรับพี่น้องที่ติดตามคลิปผมมาทุกคลิปทุกคลิปก็ก็ก็จะ รู้ดูแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลง ของผมแต่แต่ละอาทิตย์แต่ละต้นทุกเรียกว่า ว่ามันได้มีการ เปลี่ยนแปลงไป ไปจริงๆได้มีการเปลี่ยนแปลงไปไปในระดับที่ว่าโอเคมีการเปลี่ยนแปลงไปไปในระดับที่ว่าเรา น่าพอใจครับผมมันก็เติบโตไปเรื่อยๆดีมากครับ ครับผมสวยงามมากครับนี่ครับต้น ต้นนี้สิบเอ็ดเดือนครับ ต้นนี้ก็สิบเอ็ดเดือนเหมือนกันครับหุ่มสวยทรงสวยเหลือรอ ตัดแต่งกิ่งนิดหน่อย ตัดแต่งแล้วก็ทำการทางกิ่งขยายออกมาครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพชรพาแนว channel ด้วยนะครับขอบคุณครับพี่น้องครับ